เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประสิทธิ์ชัยหนูนวล แกนนำเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทย ประกาศจุดยืนของเครือข่ายว่า ความดัดจริตของพรรคก้าวไกล คือไม่พิจารณากัญชาจากข้อเท็จจริง แต่ดำเนินการภายใต้การช่วงชิงทางการเมือง และยินยอมหักกับประชาชนด้วยการเปลี่ยนหลักการของกัญชา ทั้งที่ก่อนหน้านี้พรรคก้าวไกลรับพรบกัญชาของประชาชนไปผลักดัน โดยเฉพาะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคที่วันก่อนบอกว่าต้องหลุดจากยาเสพติด แต่วันนี้พูดอีกอย่าง เพราะเหตุผลจะเอาชนะทางการเมือง เครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยจะยุติการชุมนุมหากพรรคก้าวไกลตอบคำถามสองข้ออย่างชัดเจนโดยปราศจากอคติ หนึ่ง พรรคก้าวไกลต้องทำข้อมูลเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของสุราบุหรี่กัญชา โดยต้องนำงานวิจัยมาแสดงให้เห็นว่าข้อเสียของสุราบุหรี่กัญชาคืออะไร อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรายวันจากการดื่มสุราปีละกี่คน นอกจากนี้ต้องนำงานวิจัยและตัวเลขการเกิดโรคและการตายทั้งจากสุราบุหรี่และกัญชานำมาแสดงต่อสาธารณะ รวมถึงต้องนำงานวิจัยหรือกรณีศึกษาที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสุราบุหรี่และกัญชารักษาโรคได้กี่โรค และมีผลปรากฏการรักษาอย่างชัดเจน มีกรณีตัวอย่างให้ประชาชนได้เห็นจริง ย้ำว่าข้อมูลต้องเป็นวิทยาศาสตร์ มีแหล่งอ้างอิงเชิงเอกสารหรือเชิงกรณีศึกษา อย่าเอาอคติมาเจือปน เมื่อนำข้อดีข้อเสียของทั้งสามสิ่งมาเปรียบเทียบ จึงค่อยตัดสินใจว่าสิ่งใดควรเป็นยาเสพติดและไม่เป็นยาเสพติด และเมื่อมีหลักฐานพบว่ากัญชามีข้อเสียกว่าทั้งสุราและบุหรี่ เครือข่ายยินดีสนับสนุนพรรคก้าวไกลในการนำกัญชาไปสู่ยาเสพติด